พ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี แฟนคลับ ที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แอดยาไปที่ไหนเอ่ยทำไมแสงมันแจ่มๆอย่างนี้ แสงแดดหรือเปล่านะคะ อืม อ้าวแสงแดดแสงสะท้อนเนาะ ไปธุระไปธุระ ไปธุระในเมือง อ้าวหมา น้องหมาน้องหมา อืม ไปไหนแม่ อืม เดินทางไว้ด้วยกันนะคะ แดดร้อนแล้วนะเนี่ยอุ้ยเพิ่งเห็นแดดนะ ฝนโอ้ยวันเสาร์วันนี้ตกอยู่ตลอดนะคะ อืม สาธุศาลกลางบ้านนะ มันเหม็นนะก็อยากจะซื้ออันนั้นเดี๋ยวไปแวะซื้อดีกว่าเดี๋ยวเอามาปลูกที่บ้านนะใบเตยนะคะ ล้มอืม รถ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  เดินทางไปด้วยกันนะคะพ่อแม่แม่แม่ไม่ลืมอะไรนะอย่าบอกว่าโอ้โหเวลาไวไวนะคะ ย่านี่เป็นคนนะคะ ทำงาน ว่า ตื่นสายนะคะเนาะเพราะว่า ตื่นแต่เช้า ลุกมาก็หลับต่อเมื่อวานเมื่อคืนเป็นอะไรไม่รู้นอนไม่หลับนะคะ นอนไม่หลับ จนถึงตีสองอ้าวมันเหม็นอย่างเงี้ยที่บ้านนะ มันเหม็น มันเหม็นมากเลย เปิดให้ลมโผล่เข้ามา แอร์มันไม่ดีหรือเปล่านะหรือว่าไงไม่รู้นะคะจะได้ซ่อมคอมแอร์อีกนะ ซ่อมทุกคันเลยนะคะสองคันซ่อมทุกคัน อันนี้ซ่อมแอร์ก่อนซ่อมซ่อมรถคันโน้นก่อนอ่า อืมปิ้งนี่ไง ปิ้ง หมู ยานะ นี่นะคะนะคะโอ้ย <laughs> พอได้เงินก็ต้องได้ซ่อม <laughs> ซ่อมเยอะแยะไม่เป็นไรนะคะ คุณย่าเป็นคนที่มีค่านะคะ ค่ามากมายนะคะ เดี๋ยวซ่อมแล้วก็ดีเราขี่โอ้ยขับรถขี่แต่ละคันนะคะ มากมายเลยนะคะ ตั้งแต่โอ้ย สมัย นานมากแล้วนะคะ คันนี้ก็ซื้อให้ลูกนะคะ ซื้อให้ลูกดาวให้ลูกเนาะ ลูก ลูก ไปไม่สุดนะคะ แม่ก็ต้องเอากลับมาเป็นชื่อของแม่เนาะ ชื่อของแม่ เพราะว่าเราเป็นคนดาวให้ลูกให้ลูก ลูก <laughs> ออกรถตั้งสามคันนู่นแต่ก่อนนะให้ลูก ให้ลูกสองคนคนละคันให้แม่คันหนึ่งนะ <laughs> ย่าชอบ ฝันให้ไกลและไปให้ถึงทุกอย่างนะคะ คนเราชีวิตเริ่มจากศูนย์ทุกคนนะคะเนาะ เริ่มจากศูนย์จริงๆ คิดดีทำดีย่อมได้ดีเสมอ ทำสิ่งดีๆชีวิตเราก็เป็นสุขนะคะ ยิ้มได้ทุกเรื่องราวนะคะ ไม่มี ชีวิตที่ปูด้วยกลีบกุหลาบหรอกนะคะ หลายคน